สงครามโลกครั้งที่ 1 เกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1914 ถึง 1918 ร่วมระยะเวลา 4 ปี มีการขัดแย้งระหว่างสองฝ่าย โดยฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายมหาอำนาจกลาง ฝ่ายสัมพันธมิตรมีประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย เซอร์เบีย อิตาลี อเมริกา ฝ่ายมหาอำนาจกลาง เยอรมนี ออสเตรียฮังการี จักรวรรดิออตโตมัน โดยสงครามในครั้งนี้ ฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นฝ่ายชนะ
ชนวนการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยอาร์ชดยุคฟรานซิส เฟอร์ดินานด์ มงกุฎราชกุมารแห่งอาณาจักรออสเตรียฮังการี และพระราชาโดนลอบปลงพระชนม์ที่กรุงซาราเยโว แคว้นบอสเนีย เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 1914 โดยรัฐบาลของออสเตรียฮังการีอ้างว่าเป็นฝีมือของกัฟริโล ปรินซิป ซึ่งเป็นชาวเซอร์เบีย ทำให้ออสเตรียฮังการีประกาศสงครามกับเซอร์เบีย โดยสงครามขยายตัวทำให้ประเทศมากกว่า 30 ประเทศได้เข้าร่วมสงคราม โดยสงครามครั้งนี้ฝ่ายเยอรมันได้เป็นฝ่ายแพ้สงคราม จึงต้องลงนามในสนธิสัญญาสงบศึก